เอาไม่ชนนะไม่ชนนะต่อว่าต่อก็ได้เสียเหลี่ยมแปดจดน้ำใจนะไม่ชนนะไม่ชนกันนะ
ไปมาแล้ว
เอาดำต่อดำก้ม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 
ชนแล้ว นำแรงของเรากันบ้างวะ พึ่งทอดใจครับน้องพึ่งทอดใจครับ
ไม่ชนกันนี่
มันดุม
แล้ว25 นาทีพอดีครับ ชนแล้วชนแล้ว
ไอ้ลำที่มา
อดัมติ้มไปหมูแล้ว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 
วิดแล้ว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 ตอนนี้ลงที่เลย
โอ้นี่ได้ไหม40 นาทีขึ้น40 นาทีลงเล่นได้บาย
ตัดพอแล้ว มันไม่ต่ออายเลยมันไม่ชนกูเลย มันจนในนูปีมันจนในการได้
<laughs>